สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ewave ท่าผากันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะคะกับ map เอ่อ Lucky Block Battleground กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการแบบป่วนคนในเซิร์ฟกันนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยจ้าโย้
One, two, three. There's a zombie on your lawn. There's a zombie.
เริ่มมาแล้วนะคะ ดิฉันได้เติมซื้อแบบกล่อง Galaxy Box ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอากล่องของมาเปิดดูก่อนนะคะ เออ นี่ไงได้ของดีแล้วทุกคนเปิดมาก็ได้ของดีเลยเนาะ นี่นี่นี่นะ เราจะใช้สามอย่างนี้ที่เราเปิดมามันมีความโหดอยู่นะคะ ไปเกรียนคนในเซิร์ฟกัน มาดูกันใครที่ on นานที่สุด ห้าสิบหกนาทีนะคะ คนที่ on นานที่สุดล่าสุด ผ้าคลุมล่องหนของโดราเอมอน อยู่ไหนกันหมด โอ้โห ทุบ นั่นมันค้อนที่โหดมากเลยนะทุกคนแบบป่าอ่า ตีทีนี่เราจะแบบตายได้เลย อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ ก็จะมาแย่งกันนะคะ อุ้ย เจ้าเบคอน จะยิงแกด้วยปืนนี้อ๋อไม่โดนอะเป็นไปได้ยังไงวะย่า ฮ่าฮ่าฮ่าโดนลบไปสิว้ายตายแล้ว ไม่โดนมันหลบได้ นี่ยิงใส่ โอ้ my god ฮาริยะ อุ้ยหายตัวแวบ เฮ้ๆหาฉันไม่เจอหรอก แล้วก็ยิงใส่เชาะแชะเพราะมันหลบได้ทุกคนตาย <laughs> กระเด็นเลย <laughs> หล่อน อุ้ย หล่อนถือไม้หน้าสามหล่อนเป็นนักเลง อุ้ย อ๋อ ฉันยิงเอง เอง หล่อนเป็นนักเลงฮะ นักเลงหล่อนว้า เฮ้ย เย้ เออ เหลือแต่ไม้ มันสั่งแดดดี มันสั่งลุงตู่ยิงมิสไซล์ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวช่องบิน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โดนระเบิดลุงตู่ไปตินี่แน่ ปืนลบล้าง ลูกลุงตู่ ว้ายตายแล้ว ว้า โอ้ my god อ๋อ แกเป็นใครกัน แกชื่ออะไรจะฆ่าแกให้ดู อืม เก่งนักนะ เก่งนักนะ อย่านะฮะ เราต้องเปิดเอาของก่อน ครับ เก่งนะใช่ไหม เก่งนะใช่ไหม มีอะไรบ้าง อืม ยังไม่ดีพอ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาอาวุธโหดๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเลือกก่อน <laughs> นี่ทุกคน ฉันได้เปิดอาวุธมาแล้ว เราพร้อมที่จะแก้แค้นแล้วนะฮะ ใครเมื่อกี้นะฮะที่ฆ่าเรา นี่ก็คือดาบซูเปอร์โนวานะ เป็นดาบสีขาวๆ ซึ่งมันโหดมากนะฮะ skill ซูเปอร์โนวา เดี๋ยวแกอยู่ไหน ฉันจะฆ่าแก อ่าฉันจำไม่ได้ว่าใครฆ่าเรานะเดี๋ยวเราลองบินดูเรื่อยๆก่อน ใช่ทุกคนคือคนนี้ คนนี้เขาทำตายซะอย่าอยู่เลยเฮ้ยแกคิดจะสู้กับฉันเหรอมาสิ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 นี่ นี่มาสิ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 จัดการมัน จัดการมันจัดการมัน จัดการมันจัดการมัน เออนั่นแหละยิงเออนั่นแหละ <laughs> แกไม่สามารถสู้กับฉันได้หรอก เด้อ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  จะยึดครองเซิร์ฟนี้ เรียกฉันว่า Queen Alola ไหนใครจะลองดีกับฉันอีก หืม แกเป็นใครนะ <laughs> สู้กันไปนะจ๊ะทุกคนจู้จู้นั่นมันมาอีกแล้ว ไม่เลิกไม่ลาโอ้ นั่นอะไรน่ะ นั่นมันดาบอันโหดร้ายนี่นะ เฮ้ย ย่า เอ้ยเกิดอะไรขึ้น จัดการมัน พลังแห่งแสงจันทราจะลงทันแกเอง เฮ้อเฮ้อเฮ้อตายซะบทเพลงสีเขียว หอยอะ ฟันไม่โดน เดินช้า เอ้ย หอย นี่นะเป็นยังไงล่ะ ไหนใครจะลองดีกับเจ้อีกมีไหม ใครฆ่าเจ้ได้นั่นไงมาแล้ว คิดว่าจะลอยหลังฉันได้งั้นเหรออุ๊ยอุ๊ยมันมีปืนมันมีปืนแหนทำเป็นเก่ง เฮ้ยมันมีปืนอะระวังนะ โห <laughs> เดินบทเพลงสีเขียวฆ่าเขาให้สมน้ำหน้า โอ้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นบล็อกนะคะตามๆกันไปนะคะ นั่นใครน่ะ นั่นใครเอ้า ยิงใส่มันเลยฮ่าอุ้ยมันปาดาวกระจายกลับมาบทเพลงสีเขียวฮ่า สีเขียวฮ่า สีเขียวอ้า ว้า ป้องกันไว้ก่อน โอ้ my god มัน มันเอาค้อนมาตีฉันน่ะทุกคนเดี๋ยวนะ เรามาเปลี่ยนอาวุธกันบ้างนะเดี๋ยวคนในเซิร์ฟเขาจะหัวร้อนกัน เราจะเอาเป็น อ๋ออ๋ออ๋อ นี่นี่นี่ดาบน้ำแข็งดาบน้ำแข็ง กับอันนี้แล้วกันนะฮะ ที่มันสามารถเรียกโครงกระดูกออกมาได้ มาลองดูกัน Let it go Let it go can't hold it back anymore มานี่มานี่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 จัดการมันซะลูกสมุน เราเราเราจัดการมันเลย <laughs> อ้าวไล่มันสิ ไม่ไล่เหรอฮะไม่ไล่ก็กลายเป็นลูกสมุนฉันอีกตัวก็แล้วกัน <laughs> โอ้โหนั่นมันปลาวาฬพิชฆาต <laughs> มันเดินอย่างนั้นได้เลย โอ้อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยดูนี่สิแต่แปลเป็นไทยอ่านว่าหมกค่ะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แกจะสู้กับฉันเหรอ Lady girl Lady girl แข่งคนในบาเกดิโมนี่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นี่โหเราได้อันนี้มาด้วยนะฮะเราต้องเรียกสมุนมาอันนี้มันเป็นดาบอู้ นี่มันดาบรุ้ง การมัน อู้เฮีย ปานสายรุ้ง ฮะไม่ใช่ แกคิดจะหนีฉันเหรอไม่มีวันแกไม่มีวันหนีฉันได้เส้นทางสายรุ้ง แมว เป็นยังไงล่ะ เฮ้ยนั่นมันดาบอันนั้นนี่หว่า เราต้อง โอ้ยมันจะสู้ว่ะเฮ้ยมันจะสู้ว่ะโอ้ย เราต้องใช้อ่า อ๋อนี่ไง Time Storming ฮ่า <laughs> เวลาของเธอน่ะได้หยุดอยู่ในวงกลมนี้แหละกลายเป็นลูกสมุนฉันซะ <laughs> แล้วเราก็จะใช้อะไรดีนี่นี่นี่ดาบลุงดาบลุง เออ ปราณสายลุงเย่ เด้งกลับไป อ่ะไม่เหมือนซูเปอร์โนวาเลยนึกว่ามันไอสีขาวๆมันจะเป็นหมุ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 นซูเปอร์โนวาไม่ใช่นะ ดูซิว่ามันจะทำ damage หรือเปล่าจัดการมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตาม ตามอ่ะ ไหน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 ตามอีกไหมตามอีกไหมตามอีกไหม เฮ้ย เออตามมันไปนั่นแหละ เฮ้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฮ่าอุ๊ยมันหายตัวได้ไหนดูซิมันจะไปไหนไกลได้ไหมเส้นทางสายแล้วโอ้อยู่นู่นนี่เอง <laughs> มาเป็นลูกสมุนฉันซะนี่แน่ <laughs> ลาลาลาสบายใจจังโอ้โหไม่มีใครมาเอาบล็อกตรงอะไรเดี๋ยวเราเราลองเปลี่ยนอาวุธนะใช้สองดาบนี้ใครจะมาบ้างนะมาสิมาสิเห็นดาบนี้ไหม เห็นดาบนี้ไหม ปองแนง รู้นะคะนี่ก็หั่นหัวน้องไป <laughs> กระเด็นเลย บทเพลงสายรุ้งจัดการมัน แมว โอ้โหตายเรียบร้อยฮะอ้าว จะสู้เหรอจะสู้เหรอ โอ๊ย มันวิ่งเก็บเลยอ่ะ ไม่ ให้วิ่งเก็บหรอกวิ่งเก็บก็ไม่ได้อะไรเชื่อฉัน สวิงโอ้ยอ้ายตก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 อ้าว my god โอ้ ตกไม่เป็นไร โอ้ my god เกือบตายไปแล้วไหมล่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย